สวัสดีครับพบกันครั้งกับปากเก่งหลังเกมนะครับรีวิว ผลการแข่งขันฟุตบอลเอเชียนคัพ 2023 นะครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาตมาสรุปเลยนะฮะหลายๆวันหลายๆแมตช์นะครับที่เตะมานะครับในรอบ 16 ทีมสุดท้ายนะครับ ก็ ตั้งแต่วันที่ 28 นะครับอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับก็มีการเตะรอบน็อกเอาท์แล้วนะครับก็ผลการแข่งขันนะครับเป็นการแข่งขันกันระหว่างออสเตรเลียกับอินโดนีเซียนะครับเป็นออสเตรเลียชนะ 4-0 นะครับเข้าไปยืนรอเป็นทีมแรกในรอบ 8 ทีมสุดท้ายนะครับคู่ที่ 2 เป็นการพบกันระหว่างทาจิกิสถานเจอกับ UAE หรือสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ซึ่งทาจิกิสถานเนี่ยเป็นครั้งแรกในรอบการแข่งขันที่เข้ามาถึงรอบ 16 ทีมนะครับแล้วก็เป็นครั้งแรกในเรื่องการเข้าร่วมการแข่งขันครั้งนี้ด้วยนะครับก็ล้มยักษ์ UAE ไปได้ด้วยสกอร์ 1-1 นะฮะในเวลาแล้วก็มาชนะจุดโทษเอานะครับ ส่วนเมื่อวานนี้ครับเป็นคู่พลิกล็อกอีกหนึ่งคู่นะฮะเป็นคู่การพบกันระหว่างอิรักกับจอร์แดนนะครับแล้วก็มีดราม่า ค่อนข้างจะหนักเลยในช่วง 20 นาทีสุดท้ายของเกมนะฮะ ก็คือว่าอิรักเนี่ย โดนนำไปก่อน 1-0 นะครับแล้วก็ทาง จอร์แดนนะครับโดนตามตีเสมอจากการทำประตูของอิรักเป็น 1-1 และก็ช่วง เกือบ 20 นาทีสุดท้ายนะครับ ไอเมนหมายเลข 18 ของอิรักเนี่ยยิงประตูนำเป็น 2-1 แต่จังหวะที่ยิงประตูนั้นนะก็โดนใบเหลืองที่ 2 เป็นใบแดงออกจากสนามซึ่งทำให้สถานการณ์ของอิรักเนี่ยเสียเปรียบเลยฮะ เสียเปรียบในช่วงเวลาเกือบ 10 นาทีที่เหลือทีนี้ ก่อนจะหมดเวลาเพียงไม่กี่นาทีหมายถึงว่าทดเวลาเจ็บนะฮะเพราะว่าในส่วนการทดเวลาเจ็บก็เจ็บประมาณ 7 นาทีนาทีที่ 6 ของการทดเวลาเจ็บเรียบร้อยครับเป็นทาง จอร์แดนตามตีเสมอได้นะครับเป็น1-1 2-2 โทษทีฮะแล้วหลังจากนั้นเป็นแค่1นาทีครับก็ มายิงประตูชัยครับ คือแม่งโคตรดราม่าเลยนะเมื่อวานนี้นะครับใครไม่ดูเสียดายไตหานะฮะหรือไปดูย้อนหลังได้เต็มๆจะสนุกมากนะครับถ้าไปดูไฮไลท์อาจจะไม่เห็นเหตุการณ์อะไรต่างๆที่สำคัญ นะครับก็กลายเป็นจอร์แดนครับที่พลิกนรกชนะอิรักเข้าไปรอบ8ทีมสุดท้ายเป็นทีมที่3นะฮะส่วนคู่ดึกเมื่อคืนครับปาเลสไตน์จะพบกับเจ้าภาพกาตาร์ซึ่งเมื่อคืนนี้ฮะปาเลสไตน์ก็นำก่อนเลยนะนำก่อน 1-0 เลยจากการทำประตูของศูนย์หน้า หมายเลข10นะครับแล้วก็เป็นปาเลสไตน์ฮะที่ถูกกาตาร์ตามตีเสมอ 1-1 แล้วก็มาได้ลูกจุดโทษอีกแล้วครับสำหรับกาตาร์เจ้าภาพนะฮะได้ประตูชัย 2-1 ไปเมื่อวานนี้เป็นทีมที่ 4 ที่เข้ารอบไปสำหรับวันนี้ครับเป็นวันสำคัญนะครับในการแข่งขันฟุตบอล เอเชียนคัพสำหรับคนชาวไทยทุกคนนะครับก็เป็นในเรื่องของการแข่งขันของทีมชาติไทยเราเองนี้แหละ จะเจอกับอุซเบกิสถานนะครับจากสถิตินะเจอกันทั้งหมด 5 ครั้งนะครับตั้งแต่แยกจากประเทศสหภาพโซเวียตมาตั้งชื่อเป็นอุซเบกิสถานเนี่ย เจอกัน 5 ครั้งครับ ไทยชนะ 2 แพ้ 3 นะครับแล้วก็ช่วงหลังเนี่ยไทยคือแพ้มาตลอดเลย 2-0 2-0 ตลอดนะครับ แล้วก็จบในสกอร์ตลอดจบในเวลาตลอดไม่มีการต่อเวลาไม่มีการเสมอในเวลาครึ่งคู่นี้ บอกได้เลยว่า สนุกแน่นะครับแต่ว่าในส่วนของ line up วันนี้เนี่ยก็ต้องบอกก่อนว่า เป็นอะไรที่ไม่ค่อยชัวร์เลยเพราะว่าเราไม่รู้ใจอิชิอิเลยครับว่าจะวางแผนยังไงจะวางหมายยังไงในเรื่องการจัดตัวจะเล่นทรงไหนเพราะฉะนั้นเนี่ยในการจัดตัวเนี่ยอาจจะต้องเดาสุ่มก่อนนะครับขออนุญาตยึดตัวเดิมก่อนแล้วกันในส่วนของตัวหลักที่ส่งลงไปนะครับ ในแมตช์1แมตช์2นะครับก็ผู้รักษาประตูก็น่าจะเป็นปฏิวัติคำใหม่นะครับเพราะว่า อาจจะแตกต่างกับสรานนท์อนุอินในเรื่องของการเล่นลูกจากเท้านะครับวางบอลที่เท้าค่อนข้างจะแม่นนะครับคู่เซนเตอร์ฮาล์ฟน่าจะต้องหลีกเลี่ยงไม่ได้แล้วครับน่าจะเป็นเอลิสเดล็อกกับพรรษาเหมวิบูลย์แน่นอนเพราะว่าในเรื่องของความสูงใหญ่จะช่วยป้องกันแนวรับจากการเปิดโด่งบอมจากของทางอุซเบกิสถานได้แน่ส่วนแบ็คขวาเนี่ย นิโคลัสมิเกลสันเนี่ยน่าจะจองสัมปทานแน่นอนนะครับส่วนแบ็คซ้ายก็จะเป็นอาจจะเป็นเจ้าอุ้มธีรทรบุญมาทันกัปตันทีมด้วยสมปอกด้วยนะครับแดนกลางเนี่ยเวเทพป้อมพันธ์กับพีรดลฉ่ำรัศมีน่าจะต้องคุมตรงกลางหรือไม่แน่อาจจะมีสารัชอยู่เย็นเข้ามาแทรกในส่วนของตรงนี้ด้วยหรือเปล่าเพราะว่าแมตช์ที่เจอกับซาอุดีต้องยอมรับครับสารัชวิ่งดีมากวิ่งเยอะมากครับ ปริมาณการวิ่งของเขาในสนามวันนั้นเนี่ยค่อนข้างจะเยอะมากเลยนะครับและในส่วนของปีกซ้ายขวาเนี่ยขวาเนี่ยแน่นอนครับตัวบนเนี่ยสามตัวบนก็จะมีสุภโชคสารชาตินะครับขวาก็เป็นสุพนัทเหมือนตาซ้ายเนี่ย จะเป็นการ เบียดกันระหว่างปฐมพงศ์นะครับกับบดินทร์ผาลาเป็นทางปีกของท่าเรือนะที่จะเบียดกันเองนะครับส่วนหน้าเป้าไม่มีใครเป็นอื่นไปได้ครับนอกจากสุภชัยใจเด็ดดาวซันโวประจำทัวร์นาเมนต์2ประตูของทัวร์นาเมนต์นี้ของไทยนะครับความน่าจะเป็นของเกมนะครับที่คาดเอาไว้นะครับก็อย่างที่บอกครับ อิชิน่าจะเล่นรับความเหนียวแน่นไว้ก่อนนะครับอาจจะซ้อมแท็กติกในเรื่องการรับที่เหนียวแน่นไม่เสียประตูง่ายนะครับและอาศัยลูกฉาบฉวยในการโต้กลับนะครับ counter attack ด้วยความแม่นยำแล้วก็ยิงประตูของทางฝั่งอุซเบกิสถานซึ่งวันนี้ครับในส่วนของอุซเบกิสถานนะมีนักเตะเจ็บอยู่หลายตัวในส่วนของตัวหัวหน้าหัวหอกประจำทีมนะครับซึ่งดาวยิงเบอร์หนึ่งของเขาเนี่ยก็ไม่ได้รวมทีมมาด้วยในส่วนของซีซั่นนี้ในส่วนของเมเจอร์นี้นะครับแต่จะมีตัวอันตรายที่หมายเลข22อีกหนึ่งตัวนะครับแล้วก็หมายเลข10กัปตันทีมที่จะเป็นตัวอันตรายเป็นตัวขับเคลื่อนเกมให้กับอุซเบกิสถานมาเชียร์ครับว่าวันนี้ 6:30 นไทยจะได้ไปต่อหรือว่าจะสร้างประวัติศาสตร์ไว้เพียงเท่านี้ครับซึ่งยังไงก็แล้วแต่ครับนี่คือโบนัสในเรื่องการชม เกมเอเชียนคัพแล้วครับเพราะว่าถือว่าไทยเราทำได้ดีที่สุดดีเกินคาดด้วยซ้ำไปถ้าเทียบกันในเรื่องของแง่ของการเตรียมทีมก่อนแข่งหรือว่า moment หรือว่าข่าวหรือว่าข้อมูลก่อนแข่งด้วยซ้ำว่าไทยมีการเปลี่ยนโค้ชไทยยังไม่มีความพร้อมในการเตรียมทีมซึ่ง อิชิทำให้เห็นแล้วครับว่านักเตะไทยมีความสามารถเพียงแค่เอาระเบียบ ใส่เพิ่มเข้าไปแล้วตัดอีโก้ในส่วนของตัวนักเตะออกเนี่ย ทีมไทยสามารถสู้กับทุกทีมได้ในโลกมาร่วมเชียร์พร้อมกันครับแล้วก็เดี๋ยวมาเฮพร้อมกันในส่วนของการแข่งขันฟุตบอลวันนี้ของเอเชียนคัพแล้วมาดูกันครับว่า จะเป็นยังไงในส่วนของไทยส่วนคู่หลังก็สนุกครับเป็นคู่บิ๊กแมตช์ประจำทัวร์นาเมนต์เลยผมบอกเลยฮะประจำรอบเลยก็ได้เป็นการพบกันระหว่างเกาหลีใต้และซาอุดิอาระเบียนะฮะ เกาหลีใต้พยายามหนีทีมใหญ่อย่างญี่ปุ่นนะฮะแต่จะพลัดจับผลูมาเจอซาอุเนี่ยผมว่า นรกแตกฮะเดี๋ยวก็รู้เลยครับว่าใครจะดีกว่ากันครับระหว่างเจอร์กินคลินส์มันกับโรเบโตมันชินี่ฮะสองกุนซือใหญ่ซึ่งอดีตเคยเป็นนักเตะทีมชาติเยอรมันและทีมชาติอิตาลีที่เคยห้ามหันกันในสนามวันนี้ มาห้ามหันกันข้างสนามในการวางแท็กติกและวางเกมสำหรับลูกทีมให้ไปบู๊กันในสนามน่าดูครับคู่หลังบอกเลยฮะวันนี้ 2 คู่สนุกแน่นอน มาติดตามเชียร์กันมาพร้อมกันครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในการ ชมด้วยนะครับ แล้วก็จะได้ทำคอนเทนต์ดีๆให้กับทางเพื่อนๆพ้องๆน้องพี่ได้รับชมกันต่อไปนะครับแล้วสำหรับคอนเทนต์นี้ก็ช่วงตรงนี้ก็ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวมีอะไรข้อมูลดีๆมาอัปเดตให้ฟังกันอีกทีหนึ่งแล้วก็ มีอะไรดีๆก็จะมานำเสนอให้กับพี่ๆน้องๆเพื่อนๆได้รับฟังพร้อมๆกันนะครับฝากคอมเมนต์แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย